ที่มาของคลินิกนี้วัตถุประสงค์ก็คือให้บริการสำหรับกลุ่มประชาชนนะครับที่มีความเสี่ยงของการที่เป็นโรค โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับที่เราเรียกกันว่า non communicable disease หรือ เอ็น ซี ดี ในกลุ่มโรคพวกนี้ก็คือ ในคนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักเกินอ้วนนะครับมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงเป็นต้น เราจะมีการคัดเลือกผู้ที่มีความเสี่ยงในกลุ่มเหล่านี้นะครับมาประมาณวันละประมาณห้าสิบคนครับเราจะมีบริการสองวันเต็มๆด้วยกันนะครับทั้งห้าสิบคนที่เราถูกคัดเลือกมาในแต่ละวันเนี่ยรวมแล้วก็หนึ่งร้อยคนนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่สนุกสนานครับในคลินิกนี้ กิจกรรมเราจะให้ความรู้นะครับแล้วก็ฝึกภาคปฏิบัติด้วยเรื่องของสามอสองสครับพูดกันง่ายๆเลยครับอแรกคือออาหารนะครับอาหารเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำครับในกิจกรรม คือเลือกรับประทานอาหารอย่างไรให้ถูกโภชนาการแบบง่ายๆที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นนะครับอันที่สองก็คือเรื่องออกกำลังกาย จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีเอ็กซ์ไซส์รูปแบบที่สนุกสนานครับเรามาออกกำลังกายร่วมกันในคลินิกส่งเสริมสุขภาพนี้เพื่อที่ คนที่เข้ามารับบริการเนี่ยหลังจากกลับไปแล้วก็สามารถไปทำต่อที่บ้านได้นะครับและอันที่สามก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของอารมณ์นี้เราจะมีการพูดครับซอฟต์ๆครับว่าเวลามีความเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะคลายเครียดกิจกรรมอะไร จะนอนอย่างไรให้พักผ่อนเต็มที่ครับเพราะว่า นอนดีก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้นะครับแล้วก็การนอนนี่แหละช่วยเผาผลาญ ร่างกายนะครับทำให้น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นนะครับ และอีกสองตัวสุดท้ายก็คือสองสอเนี่ยก็คือในกลุ่มที่มาร่วมเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่ดื่มสุราเยอะหรือสูบบุหรี่เป็นประจำ เราก็จะแนะนำครับว่า ทำอย่างไรที่จะสามารถลดละเลิกการสูบบุหรี่แล้วก็สุราได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ